สวัสดีค่ะยายแมวต้มลูกเกลือนะคะเดี๋ยวทำซุปลูกเกลือ ลูกเกลือโลนึง ต้มกับน้ำปลาร้า เดี๋ยวยายแมวคั่วพริกนะคะ หัวหอมหัวเทียม ปลาร้าหอมด้วย เดี๋ยวยายแมวตอดปลานึ่งก่อน ยายแมวคั่วหัวหอมหัวเทียมนะคะแล้วก็พริก ถูกจับปะตักไม่รู้
นี่นะเหนื่อยปากเจ็บๆกันหมด
งานร้านงานล่วงพร้อมไม่ทำไม่ได้กินนี่ปีกวน ทำตะนุ่มป่ะ
กินก็เลยตัวต่างกับข้าว
ทำจานกินแล้วไม่ทัดตีกินเบื่อเลย
แม่ปัดมือเอาคลิปไป
โบสวยมาให้อย่างโบอีแดกเป๊ะ
เราจะไม่เอาแต่ตัดรักเลยวะ
ตั้มรักเลยพี่ กล้วยนี่บ้าง
อ้าว
เดินไปเดินมาเหนื่อย ไอ้นี่ยิบเกย มันได้ไม่ไล่จานมัน ยู่ข้างในนี้เนื้อ แมวปลอมเลยนะคะนี่ปลิกหัวหอมหัวเทียม เดี๋ยวอย่าแมวติ้มก่อน ว่าขันยาวมาเดียนปากแดนเดนนั่นยาวอ่ะกลมนะ
ได้ยัง
อ๋อเดี๋ยวแมวใส่ลูกเกลือนะคะ มะเขือจ้า คั่วเป็นนอน ลูกเกลือลงนะคะ นี่ เดี๋ยวแมวตำก่อน มันมีการกระเด็นกระดอนนะคะ เอาทยอยใส่ไป เต็มนะคะ ค่อยๆแย่ลงไป เนียนแดงก็ไม่ร่อยพี่น้องเอ้ย ต้องเอาไว้เป็นกินเป็นนั้นอยู่ เอา เดี๋ยวแมวใส่เครื่องปรุง เอา เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาปรุงกันข้างนอกเต็ม โอ้ตัวนั่งดีเร็ว โอ้ ลูกเน่าอ่ะ อืม ออกก่อนนะคะลูกเน่า โอ้น้ำปลาร้าแซ่บนัวพี่น้องเอ้ย อืม น้ำตาลนักจอนอ่า ชูรสสักอีด อ่า โอ้ยข้าวเหนียวมาดาข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ยับยับอันนี้อร่อย เอาอย่าแมวใส่ฟักเลยนะคะขนมบักจี้บักจี้ได้เลย อ้อมพี่น้องเอ้ยควนควนนี่ไม่ต้องอะไรมา ข้าวเหนียวมาดา เอาเสร็จแล้วนะคะซุปมะเขือ โอ้โห ใส่ซุปมะเขือตักมาเลยนะคะปรุงยี่สิบ อร่อย